สวัสดีครับ สวัสดีเช้าวันจันทร์ที่แสนสดใสครับ วันจันทร์ที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ วันนี้เจอเจอกับผมเดอะนัทเชฟบอลเช่นเคยครับ channel ที่พูดคุยเกี่ยวกับฟุตบอล ครบจบที่นี่ครับ ไม่ว่าจะเป็นข่าวสารทัศนะบทวิเคราะห์และแนวทางครับ เมื่อวานนี้ก็ยินดีกับพี่ เอฟ ซี หน้าคลิปหน้าช่องทุกคนเลยครับ แนวทางที่นัดวางไว้ทั้ง สาม ตัวมาครบทุกตัวเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นเรอัลมาดริดเรอัลโซซิดัดและอาตาลันตาครับ หน้าช่องยังขนาดนี้ ในชมรมของเราไม่ต้องพูดถึงอยู่แล้วครับ เมื่อวานนี้ครับตัววีที่นัดวางไว้ให้ทั้ง สี่ ตัว บวกชุดอัลบั้ม สาม ไปอีก สอง ชุดครับ เข้าวินกันไปทั้งหมดเลย ยินดีกับพี่ๆที่อยู่ในชมรมเทพบอลทุกคนทุกท่านเลยครับ แล้ววันนี้เจอเจอกับนัดแบบนี้ครับ แน่นอนครับโปรแกรมฟุตบอลอาจจะดูเบาบางลงไปบ้าง แต่ สาม ทีมที่น่าเลือกเชียร์ครับ วันนี้พร้อมเสิร์ฟแล้ว ใครพร้อมแล้วก็ไปลุยกันได้เลยครับ เกมคู่แรกในค่ำคืนวันนี้ครับ เราจะไปลุยกันที่ศึกฟุตบอลกันโชซีรีอาอิตาลีครับ เป็นเกมระหว่าง เอ เอส โรม่า วันนี้ครับพวกเขาจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของมอนซาก่อนเกมจะเริ่มครับสำหรับคู่นี้ เขามองว่าเจ้าบ้านอย่างโรม่าเองเหนือกว่าเยอะมากครับ เงื่อนไขวันนี้ต้องชนะขาดด้วยผลต่างประตูสองเมล็ดครับ ในมุมมองของนัดคู่นี้ครับ เชียร์เจ้าบ้านอย่างโรม่าไปได้เลยครับ คุณภาพโดยรวมตอนนี้ประกอบกับฟอร์มของพวกเขาดูดีกว่าทีมเยือนอย่างมอนซาอยู่เยอะมากๆครับ โรม่าห้าเกมหลังสุดจากทุกรายการครับ พวกเขาเก็บชัยไปถึง สาม เกม ประกอบกับเกมนี้เป็นเกมในบ้าน และโรม่าในฤดูกาลนี้ถือว่าเป็นหนึ่งทีมที่สถิติในบ้านยอดเยี่ยมมากๆครับ ห้าเกมหลังสุดจากทุกรายการในบ้านเนี่ย พวกเขาหลุดเสมอไปเพียงหนึ่งเกมครับ และเก็บชัยชนะได้ถึง สี่ เกม ส่วนทีมเยือนอย่างมอนซ่าครับ ผลงานโดยรวมในช่วงหลังอาการค่อนข้างน่าเป็นห่วงครับ ดีที่สุดจาก ห้า เกมหลังสุดคือเสมอ หนึ่ง และหลุดแพ้ไปถึง สี่ เกม และวันนี้ยังต้องรับบทออกมาเล่นเป็นเกมเยือน ซึ่งมอนซ่าเป็น หนึ่ง ทีมครับ ที่เกมเยือนเองมีปัญหามาโดยตลอด หกถึงเจ็ด เกมหลังสุด ในบททีมเยือนมอนซ่าแพ้ติดต่อกันมารัวๆ เพราะฉะนั้นค่ำคืนวันนี้ครับ แนวต้านแบบนี้เป็นอกเป็นใจให้กับเจ้าบ้านอย่างโรม่าเสียเหลือเกิน เพราะฉะนั้นนะเชื่อว่าค่ำคืนวันนี้ครับโรม่าที่เหนือกว่าทุกมุมแบบนี้จะชนะขาดด้วยผลต่างประตูสองเมล็ดได้อย่างแน่นอนครับ จัดไปที่โรม่าได้เลยครับ ต่อกันต่อที่คู่ที่สองครับในค่ำคืนวันนี้ครับเราไปลุยกันที่ศึกฟุตบอลลาลิก้าสเปนครับเซบีย่าเปิดบ้านรับการมาเยือนของมายอร์กาครับก่อนเกมจะเริ่มสำหรับคู่นี้เขามองว่าเจ้าบ้านอย่างเซบีย่าเองครับดูดีกว่าเล็กน้อยถ้าจบเสมอตัวชาไปข้างหนึ่งแต่หากเซบีย่าชนะได้ก็ได้เฮแบบเต็มๆครับในมุมมองของนัดคู่นี้แนะนำครับให้เชียร์เจ้าบ้านอย่างเซบีย่าได้เลยครับเจ้าถิ่นอย่างเซบีย่าครับให้เกมสุดจากทุกรายการเนี่ย พวกเขาเก็บชัยชนะไปสองเกมส่วนทีมเยือนอย่างมายอร์กาครับให้เกมหลังสุดจากทุกรายการเก็บชัยไปหนึ่งเกมวันนี้แน่นอนครับเซบีย่าเนี่ยแม้ผลงานโดยรวมจะไม่ดูดีกว่ามายอร์กา เยอะสักเท่าไหร่ครับแต่ว่าวันนี้พวกเขาได้เปรียบที่ในบ้านบวกกับกระแสภายในวันนี้เองก็เอ็นเอียงเจ้าบ้านอย่างเซบีย่าเล็กน้อยครับและที่สำคัญเนี่ยมายอก้าการออกไปเล่นเป็นเกมเยือนครับมีปัญหามาถึงสามเกมติดเกมเยือนแพ้ติดต่อกันมาถึงสามเกมนะเชื่อว่าวันนี้ครับเซบีย่าในบ้านเนี่ยปิดประตูแพ้ครับและโอกาสที่จะชนะก็มีโอกาสเป็นไปได้ค่อนข้างสูงวันนี้เซบีย่าครับจะอาศัยความได้เปรียบที่เล่นในบ้านเปิดบ้านเบียดเอาชนะมายอก้าได้เป็นอย่างน้อยสำหรับคู่นี้ลาลิก้าสเปนมองไปที่เจ้าบ้านอย่างเซบีย่าได้เลยครับ ปิดท้ายคู่ที่สามครับไปลุยกันที่ฟุตบอลโปรตุเกสครับวันนี้ปอร์โต้ครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของวิกตอเรียกิมาไรครับสำหรับคู่นี้ก่อนเกมเริ่มครับเขามองว่าเจ้าบ้านอย่างปอร์โต้ค่ำคืนวันนี้ดูดีกว่าครับเงื่อนไขของพวกเขาต้องชนะเท่านั้นครับถึงจะได้เฮสำหรับคู่นี้ในมุมมองของนัทครับแนะนำให้เชียร์เจ้าบ้านอย่างปอร์โต้ได้เลยครับแม้ผลงานโดยรวมในช่วงที่ผ่านมาห้าเกมหลังสุดของทั้งคู่จะค่อนข้างใกล้เคียงกันมากๆครับปอร์โต้เองเก็บชัยชนะหนึ่งเกมจากห้าเกมหลังสุดเหมือนกับวิกตอเรียกิมาไลเลยครับที่ห้าเกมหลังสุดพวกเขาก็เก็บชัยชนะได้เพียงหนึ่งเกมเท่านั้นแต่วันนี้ครับมันเป็นเกมในบ้านของปอร์โต้ซึ่งสถิติในบ้านของปอร์โต้เนี่ยช่วงหลังอาจจะดูไม่ดีนักแต่มองจากแนวต้านในค่ำคืนวันนี้ครับมันมีโอกาสสูงมากครับที่ปอร์โต้ในบ้านค่ำคืนวันนี้จะปลดล็อกและคว้าชัยได้ครับเพราะว่าทีมเยือนอย่างวิกตอเรียกิมาไลเนี่ยการรับบทออกไปเล่นเป็นเกมเยือนห้าเกมหลังสุดก็ถือว่าผลงานของพวกเขาค่อนข้างน่าเป็นห่วงเช่นเดียวกันครับเสมอไปสามและแพ้ไปสองเกมในบทเกมเยือนจากห้าเกมหลังสุดวันนี้เป็นโอกาสดีเป็นโมเมนตัมที่ดีครับที่ปอร์โต้จะเปิดบ้านและเก็บสามคะแนนเรียกความมั่นอกมั่นใจได้เพราะฉะนั้นสำหรับคู่นี้มองไปที่เจ้าบ้านอย่างปอร์โต้ได้เลยครับสามออเดิร์ฟเสิร์ฟให้แล้วเหมือนเดิมครับส่วนใครอยากจัดหนักจัดเต็มครับเข้ามาตามตัววีและชุดอัลบั้มสามสวยๆเปิดใจครับมาเจอกับนัทและพี่ๆทีมงานได้ในชมรมเทพบอลครับวันนี้เชียร์ฟุตบอลแบบมีความสุขขอให้ทุกท่านโชคดีครับ